เฮ็ดหยังละเจ
มกปลาส้มไข่ปลาเปล่าทำ
เจแล้วจะหมก
เฮ็ดสุก
หมกสมไข่ปลาท่านผู้ชม
เจเลยเอาจากอันนี้ไหมหมูย่อมา
สมไข่ปลาพี่น้อง
เนียน
นะครับพอกันย่ำครับย่ำมือที่เก่าได้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
นะครับอยู่ที่ขั้วมาลงปงเปง นะครับ ขั้วบ้านเจลอตเตอรี่นะครับผม มืดแล้วนะครับ คืนวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถุงยังละเจเนี่ย
ค่ะ หมูย่อ
หมูย่อพี่น้องแตงไทยก็มี อันนี้แก๊สแล้วเจเนี่ย
ค่ะ
หมูย่อเนี่ย
แกแล้วเดี๋ยวตอนนั้นล่ะ
อ่ะเต้าหู้ ไปไปเต้าหู้ไปเร็ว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 พูดพี่น้อง
เจ๊สิหมูเอา
จักเพิ่นจะเป็นไรยังอีหยังอยู่เต่าเลยเจ
ปลาหลด
ปลารถพี่น้อง ปลารถเบือนมาเจ
บืน
เบือนอยู่ตลาดพี่น้อง
บืนตลาดบืนตลาดอันนี้สิหมู
จะมกสมไข่ปลา
เมียนบ่กินดิบไหม
สวัสดีครับผู้ชมสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเท่า Channel นะครับผมคืนวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดปุ่นเต้าหู้ อ่า
เอามันปีนเลยปะ
<laughs> บออันอยู่หุ่นละ ปลารถธรรมชมนะครับ
ปลาหลดบ้าน
ปลารถติดม่องพี่น้องเบ้าเท่าแวะตลาดนะครับผม อ่าตลาด แวะตลาดมา พอดีเพิ่นว่ามีหลาย มีหลายอยู่พอดีเหลืออยู่จานเดียว ท่านผู้ชมจานละร้อยปลารถ เพิ่นเพิ่นว่าปลารถหน้าปลารถ
อีนี่ ปลาหลดลงตรง
เออลงลงลงด่างไหมฝนมันตกอ่ะสวัสดีเจลอตเตอรี่
ลงด่างโอ้มันบืน สวัสดีค่ะ
นะครับ
มากินข้าวแรกน้ำกันค่ะ
กินข้าวแรกน้ำกันได้พี่น้องเด้อ
หมกปลาหมกอันนั้นน้ำ
นะครับ <laughs> พอกัน ทุกแรงเลยพี่น้องนะครับ
ค่ะ
ย่ำครับย่ำแรงเพราะว่า ตอนเช้าตอนกลางวันนะพี่น้องบ่าวเฒ่าก็ออกเดินทางไปถ่ายคลิปพี่น้องกลับเข้ามาช่วงค่ำช่วงแรง
เมียน ลาบหมู
อ่าถ่ายให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งบรรยากาศจักหน่อยได้อพี่น้องเด้อนะครับมื้อนี้อาจจะบ่ได้ถ่ายตอนกินให้เบิ่งดอกนะครับจะถ่ายว่ามีเมนมีเมนูหยังแหน่
เมนูมันหลายอย่าง
นี่
อันนี้ลาบหมูแต่วิน
จะลาบหมูบ่เจ๊
เพิ่นบ่ใส่พริก
รอบที่แล้วตะวินเพิ่นว่ามันรสจัดมันเผ็ดตะวินเพิ่นบ่กินเผ็ดพี่น้อง
เผ็ด เฮ้ามันกินเผ็ด
อ่านี่พี่น้องเบามื้อนี้บ่าวเฒ่าก็ได้หมูเจ๊ก็ได้ปลาทูใหญ่มากพี่น้องก็ได้ว่าไปปนมือหลัง เน้นหนังของบ่าวเฒ่าจะเน้นหนัง
เล่นหนัง
เน้นหนัง
อันหนังบ่โลกโปกเปกบ่ได้เฮ็ดแบบนั่นเด้บ่าวเฒ่าแล้วมักไง
อ่า <laughs> ข้าวครัว มื้อนี้ข้าวครัวซื้อมา <laughs> ข้าวครัวเจ๊บ่มีเวลาท่านผู้ชม
บ่มีเวลา
เออนะครับเพราะว่าต่างคนยามมื้อเช้ามานี่พี่น้องยามมื้อเช้านี่ก็ต่างคนต่างไปทำงานได้พี่น้องเด้อ
หน้าที่ไผหน้าที่มัน
เออนี่ละ เอฟ ซี จะเห็นช่วงค่ำช่วงแลงนะครับ
ตามด้วยมะนาวไร้เม็ดนะคะ
มะนาว นี่ต้นมันพี่น้อง
บ่มีบอกเม็ดเด้เบาเถานะ
เนี่ยต้นมันปะเจเนี่ย
ค่ะ
เนี่ยต้นอยู่นี่ละ
นาวไร้เม็ด
เออ มะนาวไร้เม็ด
ไม่มีเม็ดเลย
อ่าไม่มีเม็ดพี่น้อง
น้ำลายพร้อมตกหน้าพ้นนี่คุณนะ
อ่า โอ้นี่ไหมนะครับเมื่อคืนนี่แซ่บแซ่บไปเข็ง นะครับ
นี่โดนกินบ่เนาะ
ไข่มันไหมเมื่อคืนพี่น้อง
นี่เบาเถาโดนกินบ่
มื้อนี้ปลารสได้พี่น้องเด้อมื้อนี้ปลารสปิ้งปลารสบ้านเฮา
ใส่โอมามีก่อน
ใส่เกลือแค่นั้นนะเจ๊บู๊เป็นแต่เข้มแต่เจ๊ใส่เกลือไหม
ฮะ
<laughs> เออนี่ครับ ปิ้งปลารสใส่เกลือพี่น้อง
ใส่โอมามีก่อน
อ่า เจ๊คือโอบลายเป็นพิเศษเลยละเจ๊
ฮะ
อืม
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่อะไรนะ บ่ใส่กับบ่แสบนะเจนะ
แมน
เออบ่ใส่กับบ่แสบได้ เอฟ ซี แหละแต่ผู้มัก นะครับเอ่อผู้ผู้บ่มักก็
ของบ่าวเฒ่ามันสิจัดหน่อย
มี เออนะครับผมกันบ่ใส่มันกับบ่แสบพี่น้องแนวใดมันแสบก็ใส่ลงไป
แมน
อืม นี่ นะครับคืนนี้ได้พี่น้องเด้อ นะครับคืนนี้จะพาไปรับชมไปฟังน้ำกันนะครับพี่ชายร้อยเอ็ดนะครับ มาฟังจากปากเพิ่นที่พี่น้องเด้อ นะครับ มาฟังน้ำกันเพิ่นเน้นเพิ่นย้ำ นะครับงวดที่ผ่านมาห้าสองตรงๆ นะครับคืนนี้นะพี่น้องเนาะ จะได้ฟังจากปากเพิ่นเลย มาฟังน้ำกันว่าเพิ่นจะเน้นจะย้ำให้ชุดไหนนะครับงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเพราะว่าอยากให้ฟังนะครับพอดีเพิ่นว่างพอดี นะครับเพิ่นกระนัดเบาเท้าไว้ขึ้นนี่ประมาณสามทุ่มแล้วพี่น้อง นะครับจังไปฟังน้ำกันได้พี่น้องเด้อพี่ชายร้อยเอ็ด นะครับ
เติมนี่จักหน่อยเนาะมันมันบ่จัดปานใด
อ่าแมนนะครับ
ของตะวินต้องแยก
แต่วินเพิ่นเฮ็ดที่หลังพี่น้อง
วันนั้นบอกว่าออกฮอนท้องว่าซั่น
เออเพิ่นบอกให้กินเผ็ด
แมน
นะครับแต่ว่าเบาเท่านี้ ได้อยู่แต่ว่ากับบ่ถึงกับเผ็ดหลายพี่น้อง
แมนเพชรพอดีล่ะ
เออเฮ็ดพอดีเอานะครับท่านผู้ชมตัวหัวไป ตัวหัว หายังล่ะ <laughs> เต้าหู้ก็ได้ก็โอนอวยอยู่นี่แหละเต้าหู้ก็ได้ อืม
เสร็จแล้วค่ะ
อ่าพี่น้องลาบหมู ปลา
จับ
อ่า
อันนี้จับ
ปลาห้าวันใหม่หรอเจ๊
ฮึ
อันนี้มกสมไข่ปลาน้ำเด้อพี่น้องเด้อนี่
ต้มไข่ป่า
อันนี้ปิ้งปลารสพี่น้อง
บ่ใหม่เบาเถาพอดีงามๆ
ปลารสพอดีฝนตกพี่น้องช่วงนี้บ้านเฮาฝนตกดี
รู้ดิเบาเถายันเข้ม
มันติดอันนี้แม่ติดม่องติดด่างพี่น้อง ปลารสติดม่องติดด่างเพิ่นว่าปลารสปลารส บ่บ่เป็นปลารสหน้าดิเพิ่นว่าปลารสหน้าเพิ่นว่าปลารสหน้าติดม่องติดด่างพี่น้อง
จักน้อยกระซุกเบาเถา
นะครับขึ้นยากกับมาปิ้งกินกับข้าวเหนียวเฮาเอานะครับท่านผู้ชม อ่าจังไปฟังน้ำกันนะครับผมพี่ชายร้อยเอ็ดนะครับ สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel นะครับคืนวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับพามารับชมพามาฟังครับพี่ชายร้อยเอ็ดนะครับตัวจริงเสียงจริงนะครับตอนนี้อยู่ในสายนะครับ เอ่อมื้อนี้เพื่อนว่านะครับผมจังมาฟังน้ำกันนะฟังจากปากพี่ชายร้อยเอ็ด นะครับเวลาสองทุ่มครึ่งนะครับ คลิปนี้จะลงให้เช้าวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้พี่น้องเด้อนะเพราะว่าคืนนี้อาจจะดึกแล้วนะครับมาให้เพิ่นเน้นให้เพิ่นย้ำให้นะครับงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นับชุดล่างของพี่ชายร้อยเอ็ดละกะชุดมีที่มานะครับอ่าเพิ่นให้มาแล้ว นะครับอ่าแต่ว่าบ่ได้ฟังจากปากเพิ่นคืนนี้นะครับอ่ามาให้เพิ่นฟังจาก พี่ชายร้อยเอ็ดนะครับผมอ่า นะครับ มาฟังมาชมกันสวัสดีครับ
โอ้ครับผมสวัสดีบ่าวเฒ่าครับ
ครับโอ้นะครับเมื่อนี้ถือว่า โชคดีนะครับผมอ่า มีโอกาส
ครับผม
อ่า ได้ฟังนะครับให้พี่ชายร้อยเอ็ดย้ำให้พอดีพี่น้องนะครับงวดที่ผ่านมา หาสองตรงๆนะครับเนาะ
โอ้ครับผมครับ
<laughs> เออนะครับ พี่ชายร้อยเอ็ดนะครับลงกับบ่าวเฒ่าซีงวดท่านผู้ชมนะครับ อ่าหลุดแค่งวดเดียวงวดที่ผ่านมางวดที่สี่ นะครับแต่ว่าพี่ชายร้อยเอ็ดเป็นถูกมาก่อนลงน้ำบ่าวเฒ่าสองงวดแล้ว นะครับทั้งทั้งหมดนี่คือ หกงวดแล้วมันบ่ครับผม
โอ้ครับผมหกงวดละครับ
หลุดงวดหนึ่งเนาะ
ลุ้นงวดหนึ่งครับ
งวดนี้งวดที่เจ็ดท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
งวดที่ผ่านมามาหาสองตรงๆเอานะครับใจพี่ชายร้อยเอ็ดย้ำให้นะครับชุดล่างของพี่ชายร้อยเอ็ดก็ถือว่าแม่นได้อพี่น้องเด้อเลขวิ่งนี้มาตลอดเป็นบ่ครับผม
ครับผม
เอา ย้ำให้ เอฟ ซี นะอันนี้เป็นสูตรของพี่ชายร้อยเอ็ดนะครับผมชุดล่างนี่เป็นสูตรของเพื่อนเองอ่า นะครับ ที่ให้เบ้าเท่าไว้
ครับผมข้างล่างวิ่งสามครับ
วิ่งสามครับ
ครับผม
อ่า จับคู่ให้ เอฟ ซี ตัวใดเนี่ย
สามห้าสามเจ็ดสามแปดครับ
สามห้าสามเจ็ดสามแปดอ่าพี่ชายร้อยเอ็ดเน้นให้คู่ใดกว่าครับ
ครับผม เน้นให้สามหาครับแต่ที่นี่ฝันดีแม้บ่เถ่า
อ่า ฝันดีบ่เอา
ครับผม
เอาเดี๋ยวจังเราควบฝัน
ฝันแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวย้ำย้ำชุดที่อ่า
เออครับผม
ชุดที่มีที่มาให้ เอฟ ซี เบิ่งฟังก่อน นะครับเพราะว่างวดชุดมีที่มางวดที่แล้วห้าเก้าสองได้พี่น้องได้อชุดสามตัวเพิ่นให้ห้าเก้าสองนะครับตัดเข่าสองตัวตัดเข้า ตัดเข่านี่คือหาสองพี่น้องสามตัวไม่เข้านะครับแต่ว่าตัวที่เพิ่นตัดให้หาสองนี่คือมาตรงๆอ่าเอาชุดมีที่มานะครับผม
ครับ
งวดนี้
ชุดมีที่มาครับ
ครับ
เจ็ดหกแปดครับ
เจ็ดหกแปดอ่า
ครับผม
บอต้องถามว่ามาตรใสนะครับเนาะอ่า หางเดียวงวดนี้
ครับผมหางเดียวครับ
สองตัวตัดตัวได้แน่สองตัว
เจ็ดหกเจ็ดแปดหกแปดครับ
เจ็ดหกเจ็ดแปดหกแปดนะครับชุดมีที่มาเจ็ดหกแปดหางเดียวเน้นคู่ใดครับชุดนี้
ครับผม ครับผม เน้นหกแปดครับ
เน้นหกแปด อ่า
ครับผม
เอาจากไหนคือว่าฝันดี
ฝันว่า ไปลงตะไคร่แหมต่อเถ่ามาที่นี่
ครับ อ่า
นี่ปลาคอสามโต
ครับ
ที่เนี่ย ปลาคอติดขึ้นมาสามโตปลาเอ้าตกใจว่าปลาคอน่ะมันโตเหมือนกันเหมือนเลยแหมมันมันโตทอกัน
ครับอ่า
แล้วที่นี่ คิดว่า มันสิเข่า สามแปดแปดสามหรือว่าเจ็ดหกแปด
อ่า
อ้าว
ครับ
อันนี้เป็นแค่ความฝันลอยฟังเบาเถ่านะครับผมเพราะว่า
ได้ลอ ได้ลอตเตอรี่ตัวใดไปหลาย
ได้ลอตเตอรี่นะผมได้สามแปดแปดสามเวลาย
โอ้เอาและชุดนี้ชุดมิทีมานี่บ่ได้ลอตเตอรี่บ่ชุด
ครับ ผมก็ได้คือกันผมได้วิธีมาอยู่แต่เพียงแต่ว่า สามแปดแปดสามเนี่ยผมซื้อแล้วผมมาฝันแหม
โอ้
นั่นแหละ
อืม
ผมซื้อ มีคนเขาเอามายัดให้ผมบ่เอาดอกผมบอกว่าไม่เอา
ครับ อ่า
ที่นี่ผมบอกว่าไม่เอาผมพอแล้ว
อ่า
เขาบอกว่าเอาไปเถอะเพราะว่ามีคนเขาดึงแล้วเขาก็เอากลับคืนดึงแล้วก็เอากลับคืน
ครับ
ที่นี่ผมก็เลยว่า แล้วมันเท่าไหร่ล่ะผมบอกว่าผมถามเขาเขาบอกว่าถ้าเอาน่ะลดให้เลยบอกว่าโอ้ยผมไม่เอาหรอกมันผมมีเยอะแล้วที่นี่
ครับ อืม อ่า ก็เลยได้เอาบ่
เขาก็เลยยัดให้
สามแปดเนี่ย
ที่นี่ สะแปดสามหาใบเลยแหม
แปดสามหาใบ
ครับชุดหาใบเลยผมว่าผมบ่เอาแล้ว
พอได้ตัวนี้มากก็เลยฝัน
ผมบอกว่า ฝันเลยพอได้แปดสามมาผมฝันเลย
อืมเอา หรืออาจจะเป็นชุดชุด ชุดล่างของพี่ชายร้อยเอ็ดอ่า นะครับ
อันนี้อันนี้ก็แค่ความฝันนะบ่าวเถานะผมเราความจริงว่าคือผมฝันนะที่นี่ผมบอกว่า
อ่า ครับ
ผมไม่เอาแล้วผมพอแล้วผมบอกที่นี่
ครับ
เขาบอกว่ามีคนเขาดึงไปแต่เขาก็เอามาไว้เหมือนเดิมดึงแล้วไว้เหมือนเดิมที่นี่
ครับ
ผมว่าผมมีแล้วสามแปดแปดสามผมซื้อได้ก่อนแล้วที่นี่เขาบอกว่าเอาไปเถอะตัวนี้แหละที่นี่
ครับ อ่า
ผมก็เลยบัดเขาลดไถ่ผมก็เลยเอาเลยตัดสินใจว่าชุดหาใบเลยโอ้
อ่า ครับ
แต่บัดพอเอาแล้วผมมาฝันว่าผมไปลกตะคายอ่ะ
อ่า
ได้ปลาคอสามตัวติดขึ้นมาปลาคอนี่ตัวพ่อกันเหมือนเลยเนี่ย
ครับ โอ้
ผมว่าผมตกใจว่าเอ้าทำไมปลามันไม่มีตัวเล็กตัวใหญ่ทำไมปลามันเหมือนกันหมดเลยผมบอกนั่นแหละ
ครับอ่า
ผมก็เลยว่าเอ้าแต่อันนี้ มันเป็นแค่ความฝันนะ
อ่า
ครับ
ก็เลยมั่นใจสามแปดบ่ชุดล่างมาเนี่ย
เพราะว่า ครับผมผมเลยมั่นใจว่าพอผมซื้อมาแล้วผมมาฝันแหม
อ่าให้เน้นสามแปด
ผมก็คิดว่า ผมเลยเน้นสามแปดแปดสามเลยครับ
อ่าชุดล่างสามแปดแปดสามท่านผู้ชม
ครับ
นับหรือบ่แน่เด้ นับหรืออาจจะไอเลขมิที่มาเจ็ดหกแปดนี่ฝันได้สามโต
ครับ อันนี้ผมก็ซื้อเลย
อ่า บ่แน่เด้
ครับผมผม
นับอาจจะเข้าสามโตแล้วก็ได้
ครับผม
เออเพราะว่าฝันได้ปลาสามโต
ครับอันนี้ก็ เออกะเขาก็คิดว่าเป็นแค่ความฝันนะเพราะว่าความฝันมันก็ตีได้แค่สองอย่างก็คือว่าหนึ่งคือฝันแม่นสองก็คือฝันไม่แม่น
อืม อ่า อ่า อ่า
อ่าเขาก็คิดแค่นี้เพราะว่าเขาตีได้แค่สองอย่างฝันแม่นกับไม่แม่น
เอา ครับ อ่า อ่าเอา
ครับ เขาก็ต้องคิดหลายครับแต่ผมคิดว่าคนนั้นมันยัดไถ่ผมว่าเอาแล้วผมบอกว่าผมพอแล้วผมไม่เอาแล้วผม
อ่า ครับ
เขาบอกเอาไปเถอะมีคนมีคนเขาดึงไปแล้วพะนะ
เอา ครับ เบาเท่าถามเนี่ยชุดมีที่มานี่เจ็ดหกแปดนี่ มักคู่ใดหรือ เจ็ดหกเจ็ดแปดหกแปดเนี่ย ผู้เพิ่นให้มาเพิ่นย้ำเพิ่นย้ำบ่
ผมก็ เจ็ดหกแปดคือเก่าครับชุดเดียว
อ่า ชุดเดียว
ครับครับผม
เพิ่นเพิ่นเน้นบ่ว่าเน้นคู่ใดสองตัวนี่
เพิ่นก็เล่นชุดสองตัวหกแปดคือกัน
อ่า นะครับแต่ว่าลอตเตอรี่พี่ชายร้อยเอ็ดมันไปได้สามแปดแปดสามได้หลายใบ
ครับ โอ้ได้หลายใบเลยครับได้หลายใบ
<laughs> แต่ว่าเลข ชุดมีที่มาดิเดินดี
ครับเพราะว่าชุดมิถิมานี่ ผมก็สลับตำแหน่งไว้คือกัน
ครับ
ครับ
อ่า
ผมก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วก็สลับตำแหน่งคือกัน
อ่า เอาท่านผู้ชมมา
ครับแต่ที่นี่ผมมาฝันนี่แหละครับ
อ่า มาเบิ่งน้ำกันนะครับผม ครับพี่ชายร้อยเอ็ดอยู่ในสาย นะครับอ่า งวดที่ผ่านมาครับ งวดที่ผ่านมานี่ครับเข่าหาสองตรงๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับชุดสามตัวไม่เข้านะครับชุดสองตัวที่เพิ่นตัดนี่เข่าหาสองนะครับแล้วก็ชุดล่างอันนี้เป็นสูตรของพี่ชายร้อยเอ็ดนะเพิ่นว่าเลขเด่นเลขวิ่งนี่มาทุกงวดงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้ศูนย์ท่านผู้ชมแต่ว่าจับคู่บ่เข้า นะครับงวดที่ผ่านมาล่างมาสองศูนย์เลขวิ่งนี่เดินดีนะครับเอา นะครับ ชุดล่างนะครับที่พี่ชายร้อยเอ็ดให้ต่องวดนี่ครับ อันนี้เพิ่นฝันดีเพิ่นได้ลอตเตอรี่นะครับมีคนเอาลอตเตอรี่มายัดให้เพิ่นแปดสามได้ลอตเตอรี่แล้วมาฝัน ฝันว่าได้ปลาคอใหญ่โตซ้ำกันนั่นบ่ครับผม อ่า
ครับผม
ฝันได้ปลาคอใหญ่โตซ้ำกันสามโตพี่น้อง นะครับเพิ่นเลยว่าโอ้บ่แม่นเข่าแล้วบ่ชุดนี้นะครับหรือผู้ใดชอบมีเลขติดแม่นๆจับใส่สามเด้อพี่น้องเด้อนะเพิ่นให้มาสามห้า สามเจ็ด สามแปดนะครับโค้งสุดท้ายเพิ่นฟันที่สามแปดแปดสามแต่ว่าเพิ่นเด่นตรงงวดคือสามห้านะครับอ่าแล้วก็ชุดมีที่มาท่านผู้ชมนี่ชุดนี่งวดที่แล้วเข้าหาสอง นะครับพี่ชายร้อยเอ็ดนะครับอ่า ชุดมีที่มาเจ็ดหกแปด เจ็ดหก เจ็ดแปด หกแปดนะครับชุดนี้บ่ต้องถามเด้อพี่น้องเด้อ นะครับอ่าเพิ่นเน้นมากก็คือหกแปดแต่ว่าสามคู่ให้ติดไปเลยท่านผู้ชมนะครับอ่าเป็นแนวทางให้พี่น้องเด้อถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจก็จังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่พี่น้องนะครับชุดล่างนี่เพิ่นก็ได้ลอตเตอรี่สามแปดแปดสามไว้หลาย นะครับอ่าชุดนี้สามตัวเขาก็หาไปได้ครับเจ็ดหกแปดนะครับเผื่อมารางวัลเลขท้ายสามตัวหรือรางวัลใหญ่นะพี่น้องเนาะอ่าแคปหน้าจอนะครับพี่ชายร้อยเอ็ดนะครับผม ท่านผู้ชมนะครับผม เพิ่นย้ำให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับแต่ว่ามักมักคักๆคือ อ่า
สามแปดแปดสามครับที่ผมมั้กอ่ะ
ชุด โอ ไอชุดล่างนี่
เพราะว่า ชุดล่างครับ
ชุดล่างนี่
เพราะว่า ผมซื้อลอตเตอรี่มาแล้วผมมาฝันแหม
อ่า เอานะครับท่านผู้ชมถ้าผู้ใดชอบชุดล่างนะเป็นสูตรของพี่ชายร้อยเอ็ดเองได้พี่น้องเด้อนะครับเพราะว่า เลขเลขเด่นเลขวิ่งนี่ถือว่าเดินดีมาตลอดนะครับมาตลอดเป็นว่างวดที่แล้วก็มานะครับแล้วการหรือผู้ใดชอบนะครับชุดมีที่มานะครับชุดมีที่มานี่ก็ ถ้าตัดสองตัวนี่ก็ถือว่างวดที่ผ่านมาห้าสองตรงๆนะครับงวดนี้เจ็ดหกแปด เจ็ดหก เจ็ดแปด หกแปดได้ท่านผู้ชมเด้อ อ่า นะครับ เอา อ่า หาได้โชคอีกน้องงวดนี้เนาะ
ครับผม
อ่าเพิ่นก็ถือว่าเพิ่นได้โชคหลายงวดพี่น้องนะครับถือว่าเพิ่นเป็นคน <laughs> หา เอฟ ซี ได้โชคได้หมานำนะครับ อ่าก็เลยก็เลยมื้อนี้เพิ่นว่างพี่น้องเพิ่นก็ได้นัดเบาเถาว่าเอาคืนนี้นะครับจังมาฟังนำกัน
ครับ
นะครับให้ เอฟ ซี ได้ฟังจากเพิ่นนำ บ่าวเฒ่าก็จะรบกวนสักนิดละครับผม
ครับผม
ครับขอบคุณพี่ชายร้อยเอ็ดครับ
ครับ
อ่าเอานะครับให้สุขภาพแข็งแรงนะครับให้โชคให้หมานให้เฮงนะครับงวดนี้เนาะ
ครับผมเช่นกันครับ
ครับให้ เอฟ ซี อ่าได้โชคนำนะครับ ชุดชุดมีที่มานี่มักบ่เจ็ดหกแปดนี่มักบ่ครับผมชุดนี้
มากครับชุดมิติมานี่มากเพราะว่า
อ่า
ฝันนี่ยังตีอยู่นะครับครับว่าเถาจังว่า ปลาคอสามตัว
ครับ โบเน่อัด
หรือว่าสามตัวสิเข่า
อ่า
หรือว่าซื้อลอตเตอรี่มาสิเข่าผมยังนั่งงงอยู่ว่าบ่เคยฝันนะแล้วผมว่าเอาด้วยเลขตัวนี้เขามายัดให้ผมว่าผมพอแล้วผมไม่เอาแล้วเขาบอกว่าเอาไปเถอะ
อ่า อ่า ครับ อ่า
มีคนเขาดึงไปแล้วแต่เขาก็เอากลับไว้เหมือนเดิม
ครับ อ่าโบแน่เด้ครับปลาคอสามตัวอาจจะเป็นชุดมีที่มาชุดมีที่มาชุดสามตัวนี้อาจจะเข้าแล้วนะครับเนาะ
สาธุนะขอให้สมหวังนะ เอฟ ซี ทุกคนนะ
เอา นะครับขอบคุณครับพี่ชาติเอสครับผม
ครับผมครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ เอานะครับท่านผู้ชมขอบคุณพี่ชายร้อยเอ็ดนะครับผมขอบคุณขอบคุณทุกเส้นทุกอาจารย์ทุกปูที่เพิ่นให้แนวทางมานะครับผมเป็นแนวทางเหล็กคำนวณแน่เหล็กถูกเหล็กฝันนะครับท่านผู้ชมไม่มีใครรู้ว่าจะออกตัวไหนได้พี่น้องเด้อนะเพิ่นให้แนวทางมานะครับเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ถ้ามักก็ชอบถูกใจตรงใจให้เราจำไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบคือบ่ถาวาเบิ่งซื่อๆนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับขอบคุณพ่อใหญ่เพชรขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ปานาอาสุขุสุคนนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่แหละกะทุกๆท่านครับอายุมั่นขวัญยืนนะครับให้โชคให้หมานให้เฮงให้ร่ำให้รวยนะครับ พบกันคลิปหน้าครับแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ